ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้เปลี่ยนหมวกซะหน่อย ไม่ได้เป็นจอมยุทธอะไรหรอก ใส่เพื่อรำลึกถึงความอร่อยในครั้งเก่าแก่โบราณ ใครที่เคยพาลูกหลาน มาแถวเจริญกรุงถนนตก มากวาดลิ้นกับหมอมา รู้จักหรือเปล่า หมอมาเก่าแก่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรู้จักบะหมี่เจ้านี้ ที่ขายอยู่ปากซอยหมอมานะครับบะหมี่กวางตุ้งขนาดแท้ รุ่นโบราณ สูตรยั่งยืน เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ รับรองว่าอร่อยแน่ พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใครที่ชอบกินบะหมี่ไข่สูตรกวางตุ้ง แท้ๆโบราณโบราณ ลองมาร้านนี้ก็ดูครับ รับรองว่าคุณจะบอกว่าไม่ผิดหวังนี่ฮะเจ้าของร้านเฮียจ๋ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ร้านเฮียจ๋ายนี่ชื่อว่าอะไรร้านนี้
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง2451ปีเกิดของคุณพ่อครับ
ปีเกิดของคุณพ่อนะพอพูดถึงคุณพ่อเนี่ยผมจะถามเลยว่าเฮียกำลังเขียนตัวเล็กๆว่า สูตรอาอูกี่
<laughs>
แล้วมันจะมีร้านชื่ออาอูกี่บะหมี่เกี๊ยว
เอา
หลายร้านเลยเป็นญาติกันไหม
หลายร้านเลยครับ อ๋อไม่เป็นครับผมยังไม่ได้เปิดสาขาครับแต่อาอูกิเป็นชื่อพ่อผมครับ
อ้าวตกลงอาอูกี่เป็นพ่อเฮีย
ครับผมใช่แท้ๆครับผม
แท้ๆ เป็นพ่อแท้ๆเลยขายมากี่ปีตอนนั้น
ครับใช่ครับ ถ้ารวมแล้วก็104ปีแล้วครับ
104 ปี
ครับครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันความอร่อยได้เลยนะด้านหลังผมรูปดาราเพียบเลย
<laughs>
มีน้องโอดารารูปหล่อน่ารักนิสัยดีคนหนึ่งผมเพิ่งรู้ว่าน้องโออยู่แถวบ้านเราเนี่ยนะฮะมากินบ่อยมาก
ครับ มาบ่อยมากครับหลายหลายครั้งครับ
เรารู้ร้านก็เรียกว่าร้านโปรดมาริโอเมาเลอร์แล้วนะ
<laughs>
นี่คือร้านโปรดก็เลยมีรูปเขาเต็มไปหมดเลยนอกจากนั้นมีเยอะเจ๊คิมกบทรงสิทธิ์โอ้ดาราหลายๆคนเลยนะครับแวะมากินแสดงว่าร้านเนี้ยแค่นี้ก็ confirm ว่าไม่ธรรมดาละ
ครับผม
เรามาให้เฮียเล่าดีกว่า
ครับ
บะหมี่ร้านเฮียไม่เหมือนที่อื่นไงครับ
อ๋อบะหมี่ผมนุ่มครับเหนียวเหนียวด้วยครับ
นุ่ม เหนียวนุ่มแล้วก็มีความกรึบกรับ
ครับผม ใช่ครับ
เป็นบะหมี่ชนิดไหนครับ
ไข่100%ครับ
ไข่ 100%
ครับผม
ไม่ใส่สารกันบูด
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับผม
บะหมี่ไข่ 100% นะคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยเขาไม่ได้โชว์อะไรมากหรอกคุณผู้ชม หน้าบ้านเขามีตู้เล็กๆมีหมวกที่ผมใส่ได้แค่2ใบ
ครับ
แล้วก็มีหมูแดงแขวนสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่ไม่กี่เส้นนี่เป็นหมูแดงของที่ร้าน
<laughs> ใช่ครับใครๆก็นึกว่าเป็ดย่าง
สีมันเหมือนเป็ดย่าง
ใช่ครับใช่ใช่
จริงๆมันเป็นหมูแดงยังไงฮะ
หมู เนื้อหมูย่างครับ
เนื้อหมูย่าง
โอ้ยหมูย่างเตาถ่านทุกอย่าง
น้ำซุป
น้ำซุปก็เอาตามแบบโบราณนะครับ
พอบอกได้ไหมพอบอกได้
ขาตังใส่ได้ครับไม่มีปัญหามันมีแค่ขาตังกระดูกใส่เข้าไปก็จบแล้วครับ
จบแล้ว
ครับผม
ฟังดูมีแค่นี้
ครับผมก็100 ปีผ่านมาก็เป็นแบบนี้ครับ
เขาบอกเกี๊ยวร้านเฮียเนี่ยโอ้โห อย่างกับใส่ซีทรู
ใช่ครับแผ่นเกี๊ยวบางมากครับ
ทำไมถึงได้ทำเป็นเกี๊ยวบาง
ก็มันจะได้เข้าเนื้อดูเห็นเนื้อหมูให้เห็นเนื้อหมูแล้วทานแล้วไม่ได้หนึบหนึบในเนื้อหมูอะครับ
โดนไส้มากๆ
ครับผมโดนใจมากครับ
แล้วหมูล่ะตัวหมูที่มาทำไส้สูตรพิเศษคือยังไง
ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับที่ร้านผมแต่เป็นโบราณทั้งนั้นผมไม่ได้ปรุงแต่งรสอะไรให้มากมายครับ
ร้านนี้แกดูไม่ขี้คุยเนาะ แกดูแบบอะไรแกก็แบบว่าธรรมดาโบราณ100
<laughs>
กว่าปีมากินเถอะแบบเดิมไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วขายแค่นี้ใช่ไหมบะหมี่เกี๊ยว
อืม ครับผมขายแค่สองอย่างเองครับบะหมี่กับเกี๊ยว
เราคุยมาขนาดนี้ย้ำอีกทีชามเท่าไหร่นะ
ชามละ55 บาทครับเริ่มต้น ถ้าจะมีใส่เนื้อปูด้วยก็100 กว่าบาทนะครับผม
อ๋อมีเนื้อปูด้วยกินเป็นบะหมี่ปูก็ได้เกี๊ยวชามเท่าไหร่ฮะ
ครับผม ครับ เกี๊ยวก็55ครับถ้าเป็นเกี๊ยวกุ้งก็75 บาท
เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมนะฮะของเฮียจ๋ายนะครับย้ำอีกทีร้านนี้ชื่อ
ครับ บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง2451ครับโบราณแท้ครับ
โบราณแท้2451และนี่คือลูกชายยืนยันนะ
ครับลูกชายครับ
ลูกชายของอาอูกี่ตัวจริง
ครับผม
อยากกินแวะมาครับ
ครับผม
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
ร้านนี้นะต้องเรียกเขาว่าบะหมี่หมูย่างนะไม่ใช่บะหมี่หมูแดงเพราะหมูแกในย่างด้วยเตาถ่านส่วนเส้นบะหมี่เนี่ยคุณผู้ชมน่ากินมากซื้อกลับไปบ้านลูกเองก็ได้เมื่อกี้แอบถามเฮียให้แล้วเขาบอกว่าไว้นอกตู้เย็นเนี่ยได้2วันถ้าไว้ในตู้เย็นได้ประมาณไม่เกิน10วันรวมไปถึงมีแฟนเพจเราชอบถามบอกว่าพี่ตี๋อ้วนมีที่จอดรถไหมมีอยู่ตรงนู้นนะที่เขาเขียนว่ามวยไทยนู่นน่ะ เลยจากนิ้วชี้ผมไปเนี่ยตรงฝั่งตรงข้ามนะแล้วบางคนบอกแล้วนั่งรถเมล์มาได้ไหมได้ตรงนี้สาย75สาย1สาย22ผ่านหมดเลยอยู่เจริญกรุง79บอกหมดแล้วนะถ้าไม่ลืมจะบอกให้เพราะมีคนถามเรื่องรถเมล์มาเยอะมากเดี๋ยวเราจะกินแบบยังไม่ปรุงนะเป็นรสชาติที่ร้านก่อน เอาจริงนะไม่ต้องปรุงก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการเผ็ดเปรี้ยวหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะบะหมี่เขามีรสชาติในตัวอยู่แล้วเพราะเขาคลุกซีอิ๊วอะไรมาส่วนตัวหมูย่างเดี๋ยวลองชิมดู เฮ้ยอร่อยมิน่ามาริโอมากินบ่อย หมูอร่อยเลย แล้วเนี่ยที่มาริโอชอบขอเยอะๆมีสองแบบเป็นกากหมูนะ อันนี้เป็นกากหมูธรรมดา อันนี้แบบมีปรุงรส เฮ้ย อันนี้เราเคยกินแล้ว ผมก็แบบว่ามันประมาณนึงแต่อันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อย สั่งมาโรยเลยโรยบะหมี่นะไม่ใช่สั่งไปโรยตัวนะ ร้านนี้ไม่มี Delivery นะอยากกินนะคุณสั่งแล้วก็ให้มอไซค์มารับหรือว่าสั่งแล้วให้หามอไซค์ไปส่งไม่ยาก มาลองเกี๊ยวกุ้งมั่งโอ้โห เกี๊ยวกุ้งกันนี่กุ้งเป็นตัวเลยนะ ดูดิ เฮ้ย จัดมา นี่เลยจัดมา โอ้โหดูกุ้ง เกี๊ยวกุ้งอร่อยนะ เนื้อมันกรุบเด้งแล้วมันจะออกหวานๆเล็กๆนะ แกเอากุ้งแบบนี้เลยนะ กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แวะมากินเองเจริญกรุงแค่นี้เอง น้ำซุปโอเค นี่ไม่ได้ปรุงเลยนะ น้ำซุปหวานหอมอยู่แล้วร้านนี้ชื่อบะหมี่กวางตุ้งนะ ไม่มีชื่ออื่น บะหมี่กวางตุ้ง2451ลองแวะมาแล้วกันโอ้แล้วก็อย่าลืม สั่งกรากหมูด้วยกรากหมู อยากจะบอกว่าใครชอบบะหมี่กวางตุ้งแท้ๆนะฮะแบบโบราณลองแวะมาร้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคนย่านถนนตกนะถนนจันทร์พระราม3สาทรยานนาวามาได้และที่อื่นๆก็มาได้นะฮะร้านนี้ชื่อว่า
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง2451ครับตั้งอยู่ปากซอยเจริญกรุง79ครับ
ครับเปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มครับหยุดวันอาทิตย์ครับ
แวะมาได้เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะให้ Delivery ที่นี่ไม่มีนะครับ Delivery แต่ว่าสามารถโทรมาสั่งนะแล้วก็เดี๋ยวเฮียมีมอเตอร์ไซค์จ้างไปส่งให้คิดราคาตามระยะทาง
ครับผม
ย้ำเบอร์โทรอีกที
หมายเลขโทรศัพท์โทรครับ 086-846-2501 ครับ
วันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศตอนนี้มีขายแล้วนะคุณผู้ชมที่เซเว่นอีเลฟเว่นแกงเหลืองคั่วกลิ้งต้มยำทำได้หลากหลายเมนูแวะไปซื้อได้เลยสะดวกสบายเดี๋ยวขอติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะ
ครับผม
ว่าผมมาเยี่ยมแล้ว
ครับ
น้องโอ้พี่ลองชิมนะสุดยอด ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ จากเพื่อน6คนนะครับรวมตัวกันจนกลายเป็นธุรกิจโดยการตระเวนชิมของอร่อยตามบ้านเพื่อนแล้วนำมาเปิดร้านจนได้ร้านนี้ครับจากรสมือของแม่คำเสน่ห์ที่คุณมาแล้วอาจจะหลงเสน่ห์ก็ได้ ร้านเล่าเรื่องอร่อย วันนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านนี้นะครับคำเสน่ห์นะและนี่ผู้ดูแลร้านคุณเก๋นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วครับร้านนี้
ร้านนี้เข้าปีที่8แล้วค่ะปีที่ 8 <laughs> ปีที่ 8 ใช่ค่ะ
เข้าปีที่8 แล้วนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะเปิดมานานมาก คำว่าคำเสน่ห์นี่มาจากอะไรฮะ
คำเสน่ห์เหมือนจะเป็นอาหารรสฝีมือแม่ที่เราทานตอนเด็กๆเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยตอนเด็ก
ร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
เกิดขึ้นจากมีหุ้นส่วน6 ท่าน
6 คน
6ใช่ค่ะ6คนแล้วก็ชอบแบบไปทานอาหารตามบ้านเพื่อนนะคะ
อ๋อคือรวมตัวกัน
รวมตัวกันแล้วคือพอไปอย่างเงี้ยคือแม่จะชอบทำอาหารให้ทาน
แสดงว่าไปกินในบ้านของเพื่อนกันทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะส่วนมากพี่ๆเขาจะชอบแบบว่า
เวียนกันไป
ใช่เวียน
เฮ้ยวันนี้ตาแม่แกเฮ้ยวันนี้ตาแม่แกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อ แม่ก็ทำกับข้าวให้ลูกๆเพื่อนลูกๆกินแล้วมีกี่บ้านเขารอบ
3บ้านแต่กว่าจะลงรอยอะค่ะ
3 บ้าน เพราะ
แม่ๆก็เหนื่อยเหมือนกัน
ว่าเขาเป็นรถมือใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นรสมือเขากว่าจะเข้าที่ก็เป็น2ปี
2 ปีเลยใช่ไหม
นานค่ะ
ทุกวันนี้ลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วค่ะ
ลงตัวแล้ว
เชฟที่เรามีอยู่ก็ไอ้นี่ส่วน
แล้ว 3แม่ที่ได้สูตรมาเนี่ยเป็นคนใต้ทั้งหมดไหมหรือว่ายังไง
มีแม่ท่านหนึ่งเป็นคนใต้ค่ะแม่ท่านหนึ่งเป็นคนใต้อันเนี้ยแกงอร่อยมาก
แกงอร่อยมาก
และอีกท่านหนึ่งเป็นน้ำยาปูอันนี้ก็สูตรของเขาเองอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นพวกผัดเผ็ดผัดชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผ็ดเผ็ดผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ยริมน้ำนี่ตั้งแต่เริ่มเลยไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
ใช่เนี่ยต้นไม้เนี่ยค่ะก็คือทำเองปลูกเองมาต้นแบบไม่ใหญ่เนี่ยต้นเล็กๆพวกเนี้ยค่ะ
ทำเองหมดเลย จนกระทั่งโตแบบนี้เลย
ใช่ค่ะส่วนมากตอนเย็นนะคะเราจะมีดนตรีสดทุกวัน
เอามีดนตรีด้วย
แล้วริมน้ำลูกค้าก็จะชอบนั่ง ช่วง
บรรยากาศดีนะ
ยิ่งหน้าหนาวนี่คือบรรยากาศดี
ใช่ไหมทีนี้อาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมาร้านคำเสน่ห์เลยอ่ะต้องกินอะไรฮะที่แบบแนะนำเลย
ก็จะเป็นพวกแกงน้ำยาปูสามชั้นผัดพริกเกลือ ที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเจอ
ต้องสั่ง อะไรขายดีสุดนะคุณเก๋
อะไรขายดีสุดก็จะเป็นพวกต้มยำต้มยำก็จะมีเกือบทุกโต๊ะ
ทุกโต๊ะเลย
ต้มยำที่นี่อร่อย
มีเมนูประมาณกี่เมนู
โอ้โหเป็นร้อยเลยค่ะเป็นร้อยเยอะเยอะค่ะ
เป็นร้อยเลย เยอะมาก ผมเห็นป้ายข้างหน้ามีทั้งซีฟู้ดมีทั้งขาหมูเยอรมันด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมี
แล้วก็มีทั้งอะไรปลาทูอะไรนะฮะ
ปลาทูหอมทอดยำ
ปลาทูหอมทอดยำคือมี
ที่นี่ก็ขายดีปลาทูหอม
ผมเห็นขึ้นป้ายไว้นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบเข้ามาปุ๊บว่าโอ้มีเมนูอะไรดีๆน่าสนใจเยอะเลย
และอีกอย่างหนึ่งถ้ามาที่นี่ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบสั่งกุ้งเผา
กุ้งเผา
กุ้งเผาของเราจะตัวไซส์โตหน่อย
ไซส์โตหน่อยนะทีนี้ราคาเริ่มต้นถ้าเกิดจะมาทานร้านราคาแรงไหม
ใช่ค่ะใช่ ราคาไม่แรงค่ะตกแล้วจานหนึ่ง ทานได้ประมาณ3-4ท่านอาหารอย่างหนึ่งนะคะ3-4ท่านก็ประมาณ250
200 กว่าบาทก็เป็นราคาของร้านอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ มาประมาณ4ท่าน5ท่านก็สั่งประมาณ3
4-5 อย่าง
4-5 อย่างก็โอ้โฮอิ่ม
อิ่มแล้ว จุกแล้ว
บางทีใส่ถุงด้วยค่ะ
โอ้นะ
ห่อ
ที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมนะลองแวะมาดูเขามีอาหารมีทั้งอาหารใต้อาหารไทยอาหารฝรั่งก็มีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาหารฝรั่งพิซซาอร่อยพิซซาสปาเกตตี
ต้องลองดู วันนี้ถ้าเกิดให้แนะนำเมนูหนึ่งเลือกเมนูไหนฮะ
ก็จะเลือกเป็นแกงเหลืองไข่ปลายอดมะพร้าว
ทำยังไงฮะ
เราก็จะมีในส่วนของพริกแกงที่เรามีอยู่แล้วค่ะของกนกวรรณ
วิธีการทำ อ๋อกนกวัน
ใช่ค่ะ
ก็เอาพริกแกงแล้วก็ไป
คนกับหม้อ
คนกับหม้อคนกับน้ำซุป
คนกับหม้อน้ำที่ใช่ค่ะน้ำซุปที่เราเตรียม
แล้วก็ปรุงรส
ค่ะ ปรุงรสใส่ผักใส่ไข่ปลาไข่ปลาที่นี่จะเม็ดใหญ่อร่อย
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะภาพที่ใส่ไข่ปลาริวกิวลงไปโอ้โหแล้วก็เสิร์ฟมาน่ารับประทานเลยเลือกความเผ็ดได้ด้วย
อร่อย ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้
เผ็ดน้อยเผ็ดมากบอกที่ร้านได้
ได้
ทีนี้ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่สะพานปทุม1ค่ะมันจะอยู่ติดริมแม่น้ำอะค่ะ
ติดริมแม่น้ำสะพานปทุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะ search ใน Google เจอเลย
เจอเลยค่ะ
พิมพ์คำว่า
คำเสน่ห์ร้านคำเสน่ห์จะขึ้น
คำเสน่ห์ Google Map มาได้เลยคุณผู้ชมนะเปิดกี่โมงครับ
เลย มาได้เลยสะดวก เปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ถ้าจะมาดูดนตรีสดด้วยต้องมากี่โมง
หกโมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นกำลังสวยนะ
ดนตรีสดที่นี่ดีค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีมากนี่ผมมากลางวันนะคุณผู้ชมช่วงเที่ยงนี้ยังบรรยากาศดีเลยแล้วตอนเย็นจะยิ่งดีกว่านี้อีก
ดี ใช่ค่ะใช่
นะ ขอบคุณคุณเก๋มากที่ให้ข้อมูลขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาอาหารมาต้องถ่ายรูปก่อนเลยนะ เพราะมันน่ากินมากนี่ดูอย่างตัวนี้นะกุ้งแม่น้ำทอดเกลือโอ้โหนี่จัดมา3ตัวต่อ1จานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาทำให้ดูก็คือแกงเหลืองไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ยนะครับ ใช้พริกแกงคั่วกลิ้งของกนกวันนะครับเห็นไหมครับว่าพริกแกงอ่ะคั่วกลิ้งไม่จำเป็นจะต้องทำคั่วกลิ้งอย่างเดียวทำอย่างอื่นก็ได้นี่เห็นไหม โอ้โหชิมเลยแล้วกัน กับข้าวที่นี่หน้าตาดีมาก อันนี้เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งกนกวันนะครับ ผมเพิ่งรู้วันหลังผมเอาพริกแกงคั่วกลิ้งทำแกงส้มมันก็ได้ถ้าเกิดว่าเราหาไม่มีเนาะขอบคุณร้านนะครับที่ทำให้ดู ทำได้จริงๆด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะ รสชาติก็แซ่บถึงใจเผ็ดร้อนเลยอาหารที่นี่มีเยอะมากนะคุณผู้ชม ต้องมาค่อยๆทานดูตัวนี้ลาบทูน่าโอ้โหเป็นลาบทูน่าฟูนะอารมณ์นี่แบบว่าสับละเอียดแล้วไปทอดจนฟูแล้วก็มาทำลาบนะครับแหม เป็นอาหารเรียกข้าวทั้งนั้นเลย อันนี้เปรี้ยวนำจี๊ดจ๊าดเหมาะกับคนที่แบบว่า ดิ้งดังมากเลย รสชาติมันจะจัดจ้านเปรี้ยวๆนะเปรี้ยวนำตัวนี้นี่โอ้โหมีผลไม้ด้วย นะฮะแอปเปิลนะมีเนื้อปลานี่อันนี้ก็เรียกว่าปลาหยก ปลาหยกคำเสน่ห์นะฮะตัวนี้ แต่ละคำต้องมีเสน่ห์แน่นอน อันนี้อารมณ์มันคล้ายตำผลไม้แล้วไปราดปลาคุณผู้ชมปลาก็ทอดกรอบมา แล้วก็มีผลไม้มีองุ่นมีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดง รสชาติเป็นน้ำยำออก3รสราดบนปลากรอบๆอร่อยเลยปลาเนื้ออ่อนผัดพริกแกงอุ้ยกับข้าวเขาอร่อยนะฮะรสจัดมาก ใครที่แบบ เนี่ยเวลาผมไปต่างประเทศกลับมานะผมจะนึกถึงอาหารพวกนี้ อยากกินอะไรแซ่บๆคนที่อยู่ต่างประเทศนี่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้กินอะไรที่แบบว่าเป็นแบบเนี้ย ทานกับข้าว เข้ากันเลยส่วนปลานี่เนื้อนุ่มมากเขาคงคัดอย่างดีอะนะฮะพริกแกงผัดมากำลังดีไม่ได้เผ็ดร้อนจนเกินไป ดูนะฮะโอ้ขออนุญาตเลยนะ ไม่ว่ากันนะคุณผู้ชมนะโอ้โหดู นี่ที่นี่เขาไซส์ใหญ่ตัวใหญ่เลย แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห เราต้องราดน้ำหน่อย นี่แหละตรงนี้อร่อย นี่ฮะ ขอชิมแบบว่ายังไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ ชิมของการที่เขาทอดมาก่อน เนื้อนุ่มแน่นเด้ง ราดข้าวอร่อยเลยตอนนี้ฮะจะให้อร่อยก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด จุ่มไปเลยแบบนี้ฮะ แวะมานะคำเสน่ห์ จิ้มนี้ด้วย น้ำยาปู ชิมหน่อย อันนี้รสชาติก็ดีนะรสชาติกลางๆคือเกือบจะเหมือนน้ำยาภาคกลางแล้วอะไม่ค่อยใต้เท่าไหร่ เครื่องดื่มขนมหวานครบ เนี่ยดูสิโอ้โห คุณผู้ชม เราลากันตรงนี้เลยนะ กับของหวานคำนี้มีโอกาสลองแวะมานะครับใครชอบอาหารแบบทางใต้นะแล้วก็อาหารหลากหลายมีอาหารฝรั่งมีอะไรด้วย ก็ลองแวะมาดู ไม่กลัวอ้วนแล้วนะ แล้วมานะครับคำเสน่ห์ทุกคำคุณน่าจะหลงเสน่ห์เขาละลองดู วันนี้ขอบคุณคุณเก๋นะครับแล้วก็ร้านคำเสน่ห์มากเลยรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับก็มีกระทะแดงในตำนานมามอบให้นึกถึงกระทะแดงต้องฮานาบิชินะครับใช้ทนใช้นานหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปและทางออนไลน์ฮานาบิชิอยู่คู่กันไทยมากว่า30 ปีและรุ่นนี้นะครับผัดได้หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลยมอบให้1เครื่องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่าปลอดภัยใช้ได้นานกว่า ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณก็มาได้เราเปิดโอกาสให้คนทางบ้านมากินฟรีกับเรานะครับวันนี้มีครอบครัวนี้นะฮะแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อตาลครับ
คุณตาล
คุณจอยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่จิ๋มนะครับครอบครัวนี้ผมต้องให้เขามาครับคุณผู้ชมเพราะเขาเขียนมาร่วมรายการกับเราตั้งแต่สมัยเป็นฟรีทีวี แล้วก็ไม่มีแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลเลยรอมากี่ปีครับ
10 ปีครับ
10 ปี รอมา10 ปีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ได้มาแล้วไม่ต้องห่วงได้กินอย่างแน่นอนนะครับร้านนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นกระแสมากในโซเชียลเนาะเห็นคนไหม
ใช่ โอ้โห
โอ้ยไม่ได้คิวแน่นอน
ยาวยาวยาวเลยครับ
ยาวยาวยาวเยอะเยอะเยอะแน่นแน่นแน่นไม่ได้คิวแน่เลยถ้ามากินเองต้องรอไม่ต่ำกว่า
4
4 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมง
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมตักไม่อั้นกินไม่อั้นซีฟู้ดสดๆเพราะว่าตั้งอยู่ที่สะพานปลาริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยโอ้โหสุดยอดมากคนเยอะมากนะฮะเพราะวันนี้เราพาครอบครัวนี้มากับตี๋อ้วนชวนหิว VIP ครับและที่ร้านจัดให้เขาเปิดโอกาสให้รายการเราพิเศษนะครับที่ร้าน
โคตร
โคตรทะเล
โคตรทะเล
ทะเลซี
ซีฟู
ซี
ฟู้
้
ด
ด วิธีมาทานคุณผู้ชมด้านในเนี่ยเขาจะมีซีฟู้ดจัดเรียงนะฮะเวลาไปตักก็ต้องตามคิวนะเป็นไงเห็นแล้ว
โอ้โหไม่สู้เลยครับ
ไม่สู้
สู้ไหม
<laughs> ไม่สู้เลยครับ
ไม่สู้
ไม่สู้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้
ร้านก็สวยบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยขอบคุณรายการตี๋อ้วนชวนหิวและเวิลด์แก๊สนะครับ
ขอบคุณร้านโคตรทะเลซีฟู้ดด้วยนะคะที่ให้พวกเรามากินฟรี
ที่ให้พวกเรามากินฟร
ี
สวัสดีครับ เอิร์ธโคตรทะเลครับ เราอยู่ที่โคตรทะเลสาขาเดอะริเวอร์ฟรอนต์เจริญกรุง 58 บุฟเฟ่ทะเลเผา กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาครับ ก็จะเป็นอาหารทะเลสดนะครับ เราจะมี signature หลักก็คือกุ้งเป็น ปูเป็น ปูม้าเป็น ปลากระพงเป็นครับ แล้วก็จะเป็นลายอาหารโซนตักพร้อมทานครับ จะเป็นอาหารอิตาเลียน อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีซูชิครับ แล้วก็ซาชิมิไม่อั้น นอกจากบุฟเฟ่ทะเลเผาแล้วนะครับ เราได้ถึง 2 เตาด้วยกัน ก็คือจะมีเตาหมูกระทะด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้ทานให้เยอะๆนะครับ
เย้ โอ้โหคุณผู้ชมที่บอกนะตี๋อ้วนชวนหิวนี่ VIP มากเลยนะพาผู้ชมทางบ้านมากิน3คน โทษนะฮะจองคิวมานะจองหลายเลยจองมาก่อน2 เดือนเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาจองตอนนี้นะจองล่วงหน้าติดต่อมา2 เดือนเลยนะเพื่อที่จะพาคนทางบ้านมากินแบบนี้นะถ้าเกิดให้มาเองเป็นไง
โหรอครับวันนี้ต้องรออยู่ข้างหน้าแล้ว
รอไม่ไหวค่ะ
อ้าวเพื่อให้สมการรอคอยคุณรอมา10 ปีไงจะไม่ให้คุณรออีกก็ไม่ไหวผมก็เลยหาทางร้านที่คุณได้กินฟรีแต่ว่าคุณผู้ชมร้านนี้นะมาทานได้ผมบอกเลยโคตรดีโคตรสดเห็นไหมเห็นความสดไหม
สดค่ะ
เห็นแล้วครับเนี่ยครับ
กุ้งนี่เทตลอดเนี่ยแล้วดูนี่
โอ้ดูดิ
เนี่ยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่กลัวนะคีบเลย
ดีดหนีดีดหนี
เนี่ยนี่ไปเงี้ยนี่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะนู่นตรงนู้นเรียบร้อยแล้วสามารถปิ้งกินได้เลยพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมลุยค่ะ
รอมา10 ปีนะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว1 2 3ลุยมาลุย
ลุย
นี่อ่ะระหว่างรอคุณ มา
ขอบคุณครับ
เฮ้ยโอ้โหจัดให้เลย คุณแม่เขาอยู่ไกลกุ้งมากเลยนะคุณแม่
นี่
นี่เดี๋ยวเราจะส่งไปให้คุณแม่หนึ่งตัว นี่ฮะคุณแม่
แม่
คุณแม่
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห เป็นไงฮะมาเที่ยวครั้งนี้
ฟินสุดๆเลยครับ
ฟินสุดๆเลยมากระทัวร์ลงพุงนะครับกินเที่ยวสบายใจทุกอย่างไม่อั้นวันนี้ขอบคุณร้านโคตรทะเลซีฟู้ดสาขาริเวอร์ฟรอนต์นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เหลือลุยต่อนะครับผมอ้าวไปดูกติกาเย้ ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธมากนะครับแล้วก็ร้านโคตรทะเลซีฟู้ดคุณผู้ชมคนเยอะมากถ้าเกิดอยากจะมาทานเนี่ยเดินทางมายังไงอยู่ตรงไหนครับ
เดินทางมาที่เจริญกรุง 58 ครับสาขาริเวอร์ฟรอนต์นะครับเดินทางง่ายมากๆถ้าใครที่ขับรถมานะครับจอดที่ซอยเจริญกรุง 52 ได้เลยแต่ถ้าใครที่นั่งรถไฟฟ้ามาครับลงสถานีสะพานตากสินทางออกที่ 3 แล้วต่อมอเตอร์ไซค์วิน 20 บาท
เปิดกี่โมงครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครับวันเสาร์อาทิตย์เปิด 3 โมงถึง 5 ทุ่มครับ
ราคานะปัจจุบันหัวละ
หัวละ 599 ครับบวกอีก 49 บาทค่าน้ำ refill แล้วก็เป็นค่าขนมของหวานผลไม้ไม่อั้นครับ
วันนี้เรามีตุ๊กตาน้องเติมสุขจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบให้1ตัวใส่ทิชชู่ได้แล้วก็ยังมีผ้ากันเปื้อนจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ